เฮ้ยโยสวัสดีนะครับอยู่กับเกมอ่าอ่า Call of Duty Modern Warfare ภาคสองนะครับอ่าอยู่กับลุงอ่าลุงลุงสูบบุหรี่นะครับลุงลุงทิ้งบุหรี่ส่งนะครับ ลุงกวนตีนนะครับโอ้โหเฮียลุง ทิ้งบุหรี่ส่งไอ้สัส มึงไปหยิบบุหรี่มาเลยไอ้สัสกวนตีนนี่เฮีย อันนะครับลุงบอกให้เดินไปครับค่อยๆเดินนะครับ เอ้ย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 ไอ้สัสมึงเดินเร็วๆดู กูไม่เห็นต้องค่อยๆเลยมึงอะ ลน เฮ้ย ลุงบอกให้เราขึ้นไปตามเขานะครับตามเขาไปครับลุงบอก อ่า โอ้โหเฮีย กูจะตกไหมเนี่ยสัตว์อ่ามาแล้วนะครับ คลิกเมาส์ซ้ายนะครับอ่า ซ้าย ขวาซ้ายเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็วลุง อืม ฮึบ ฮึบอึบอึบ อึบ อึบ ต้องคลิกเมาส์ให้มันสัมพันธ์เอ้ย what the hell เฮียแม่งหูเฮียแม่ง ลุงเกือบไปในสัตว์ อุ้ย แม่งใกล้ถึงแล้วไอ้สัตว์เร็วๆ อือ หูยรอดตายสัตว์ What โว้เยเบส นี่ พี่แก ลุยจริงๆ เราต้องทำตามพี่แกมั่งครับ ฟี จำ อุ้ย เอ้ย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 เอ้าสัตว์เอ้ยเอ้ยเชี่ยแม่งหุยหุยหุย ไอ้สัตว์เอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ยเชี่ยแม่งหุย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  เอ้ยเอ้ยอึบ อึบ ขอบใจมากลุงไอ้เหี้ยเกือบตายแล้วไอ้สัตว์ อึบซ้ายขวาอึบ เออ หน่อย ทิ้งอืม หุยเหี้ยแม่ง อ่าวิ่งตามเข้าไปครับแล้วก็ โดดขึ้นมาครับวิ่งตามไปเย่เบส วิ่ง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 ไป อ่ามานั่งรอเขาครับกดเลขสามนะครับ โอ้เรดาร์กูจบ มึงมึงไปสัตว์พูดมากไอ้เหี้ย เฮ้ย เรดาร์ตรวจพบคนครับ โอ้กูจอบ ชี เร็วๆดิใช่กูจะยิงแล้ว ตูม กูยิงก่อนเลยไอ้สัตว์วันทูกูยิง เออ กูจอบ ไปไป เมื่อกี้เครื่องบินนะครับ เราวิ่งตามมาตาลุงแก่ๆนี่ไปนะครับ เพราะว่าเขามีประสบการณ์เยอะกว่านะครับ โหเหี้ยเลือดอาบ เออ เอาปืน เอาปืนมาแลกกับกูดิ เออ อืม แล้วก็เลขสามนะครับ เปิดเรดาร์นะครับ เพื่อมันจะได้เห็นศัตรูนะครับ อากาศ อากาศไม่เป็นใจนะครับ ก็เลยไม่เห็นศัตรูเท่าไหร่ เฮ้ย เจอศัตรูแล้ว ไหน เฮ้ย ไกล one two three ปุ๊บ เอาไอสัตว์ กูไม่ได้ยิงเลยไอสัตว์ กวนตีนนี้เหี้ย Night is done ไปไปไป เดินเดินไปครับ เดินไป เดินไปเรื่อยๆครับ ลุงช้าไอ้เหี้ย ลุงเร็วๆหน่อยดิลุง แล้วกูฆ่าลุงเฮ้ยไอ้สัส กูตีนี่ อืมไอ้สัส อืมอืมเร็วๆ กูไม่มีเวลามากนะ กูหนาวกูไอ้สัส มึงดูอากาศ มึงดูอากาศไอ้สัสลุง อ๋อ เราต้องแยกกับลุงนะครับ ลุงเขาจะขึ้นไปข้างบน เราต้องไป ตามทาง หกสิบ เมตรนะครับ วิ่งไปครับ อุ้ย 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 อ่า กูดลัก กูดลัก อ่า โชคดี เฮ้ย โอ้ เจอไก่อยู่สามตัวนะครับ เดี๋ยวก่อนเราค่อยๆ เย็ดเบส เราไม่ต้องเล็งนะครับ เอ้ย เราไม่ต้องยิงนะครับ เดี๋ยวเพื่อนเราจะ ตามเลเซอร์ของเรามา กูจอบ แล้วมันอยู่ไหนอีก อ๋อ อยู่ในนี้นะครับ ภารกิจไอ้นี่แล้วนะครับ แล้วก็ เตรียม มึง มึง มึงแกว่ห้างเลย ฟังวงอะไรวะ ตายไส้สัตว์ ไม่ตอบอะ ไม่ตอบอะ กวน กวนตีนเนี่ยสัตว์ กวนตีนนี่เหี้ย กูถามไม่ตอบ ไอ้สัตว์ไปดิ เอาแค่เดิน อ๋อ ปาลูกบอลไปแล้ว เย็ดเบ็ด ป่าไปอีกลุง บูม กูจ็อบ มีไก่เหลือตัวครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮีย ไอ้สัตว์อืม โอ้ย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 เฮียไอ้สัตว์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  ไอ้ไอ้ ว้าวไอ้เหี้ยตายเลยไอ้สัตว์ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ่าครับตัดมาตรงนี้นะครับเราเล่นตรงนี้ใหม่นะครับ แล้วก็เราหลบไปข้างในนะครับอ่า หลบหลบวิ่งมาข้างๆครับ กูขี้เกียจไปเจอกับมึงครับ ยิงใครมึงยิงใครมึงยิงใครมึงไอ้สัตว์ดับไป กูจะไปแล้วเวลาเนี่ยมันไม่ใช่เวลาที่กูจะมาสู้กับมึงไอ้สัตว์ มึงบ่นเหี้ยอะไรของมึงนะนกคู่ไอ้สัตว์ กด F R เสร็จสิ้นแล้วนะครับเดี๋ยว reload ลูกกระสุนเตรียมพร้อมครับ เปลี่ยนเป็น R เลขสามครับอ่าแล้วก็ reload ลูกกระสุนอันนี้อ่าไม่ต้อง reload แล้วครับ เลขสามทีหนึ่งเพื่อเอาเรดาร์ออกมาครับ จะเห็นไก่อยู่เป็นกลุ่มก้อนนะครับแล้วก็ปาไปเลยครับ ปุ้ม ไก่หลับไก่ยังไม่หลับนะครับปาระเบิดไปอีก ไก่ไก่ โดนไก่ยิงไปสัตว์ไก่ไก่หลับไป เฮ้ย ลูกหมดลูกหมดไอสัตว์ใจเย็นใจเย็น อย่ารีบอย่ารีบอย่ารีบค่อยๆโดนทุกตัว โดนทุกตัวโดนทุกตัว อย่ารีบโดนทุกตัว โดนทุกตัว โดนทุกตัว อย่ารีบร้อนลูกกูค่อยๆใส่ เฮ้ย สัตว์กดตีนไอ้สัตว์ อย่ารีบร้อน อีกสองตัวนั้น อืม โอ้ยเหี้ยไหลเยอะไอ้สัตว์ อืม ดับไปไอ้พวกไก่ โหยเหี้ยบรรยากาศก็โอ้ นั่นไก่ใครยืนทำไรอยู่ไก่ ไม่รู้เลยว่ากูมาแล้วอ่ะ อ่าเปลี่ยนเป็นอักนะครับอ้าวเย็ดเบสอัก แล้วก็วิ่งไปครับไก่หมดแล้วนะครับ วิ่งไป วิ่งวิ่งไป โอ้ยเฮียอากาศหนาวเหน็บ เฮ้ยเฮ้ยพวกเรา เย็ดเบสว่าไงครับลุง อ๋อลุงจะเปิดเข้าไปนะครับ เฮ้ย เฮ้ย แทง เยอะเย็ดเบส โอ้โห นี่ ลุงสุดยอด อ่าสบายสบายครับตอนนี้ อ่าลุงจะทำอะไรวะ อ๋อลุงจะมาอ่ากู้อะไรสักอย่างนะครับ แล้วมึงไข่เหี้ยอะไรดูมึงดูมือมึงดิ มึงไม่ได้ไข่อะไรนี่ว่า เหี้ยลุงเดี๋ยวแทงเหี้ยไปสัตว์ เออภารกิจของเราคือขึ้นในข้างบนนะครับ เราไปเอาเหี้ยอะไรสักอย่างมาให้ลุงครับรู้สึกรู้สึกเหมือนว่าจะนะครับอ่านี่นี่จริงๆด้วย หยิบมาครับประกอบไปให้ลุงลุงจ้าลุง เฮ้ยวัตตาสาว อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาไอ้เหี้ยแล้วยังไงเนี่ย ไอ้เหี้ยแล้วกูต้องเปลี่ยนไปอาวุธอันไหนวะ เฮ้ย อ๋อเราต้องหยุดอยู่เฉยๆนะครับ หยุดอยู่เฉยๆนะครับ แล้วเพื่อนเราก็จะเอ่ออะไรวะ อ๋อแผ่นที่สองแผ่นแบแผ่น บี นะครับ โฟร์ ที มันบอกว่ามันจะยิงไอ้เหี้ยนี่เวลาเท่าไหร่นะครับ ทู ปุ่ม ยิง ปังแบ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 งไอสัตว์ลูกหมด สาดเพลินนี่เหี้ย ยิงยิงปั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 งกูจอบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยฟาร์มัสฟาร์มัส เป็นฟาร์มัสดวนดวนฟาร์มัสฟาร์มัสมาลายมาแล้วไอ้สัตว์ ไก่สู้ชีวิต หลบไปหลบไปเฮ้ย หลบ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  เฮ้ยแล้วลุงไปไหนแล้วลุงรอด้วยดิ ลุงรอด้วยโอ้โหไก่ ไก่เฮ้ย หลบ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  What the hell reload reload ลุงไม่ไปอะ เฮ้ย ดับไปพวกไก่ ตามลุงไปครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย what the hell เฮ้ย reload ดิไอ้สัตว์เฮ้ย มึงยังไงเนี่ย มึงเล่น รถเลยสัตว์ มึงเล่นรถ เอ้ย หลบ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  อืมไก่ดับไป เฮ้ย ฟาร์มาสใช้ดีจริงๆไอ้สัตว์อืมเฮ้ย ไก่ไก่เลย เฮียพวกขับรถชนไอ้สัตว์เอ้ยรถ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  ไปลุง ครับลุงจะพาเราไปแล้วนะครับ เฮียกูเบื่อไก่สัตว์อ่ายอเบส ลงมาตรงนี้นะครับ อุ้ยไอ้สัตว์ ยิงไก่เก็บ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 ไก่ เก็บไก่ เก็บไก่ ไอ้เฮียลูกหมด กูยังไม่ทันเก็บไก่เลยไอ้สัตว์ เฮ้ย เฮ้ยเฮียไก่ เก็บไก่สิไอ้สัตว์เอ้ย แม่ง ลุงอ๋อลุงบอกให้ขึ้นโมบิลนะครับก็คือรถไอ้นี่นี่เอง วะบ้า กูจอบเย่เบสเฮ้ยสัตว์ไงอือหือ ขับรถไปถือปืนข้างแป้งแป้งโอ้ยเหมาะเหมาะ แป้งแป้งตายไปใส่สัตว์ไก่หลบไป บ้าเท่ไม่มีทิศเตะ เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยหลบโอ้ยอุ้ย เอาไอ้สัตว์หลบหลบเบรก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  ผิดทางอะไรไอ้สัตว์หลบ แป้ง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 หลบซี่ไก่เออ ตายไส้ไก่เออ เออมึงใจเย็นกูขับมาแล้ว เอ้ยเอาไอ้เหี้ย สัตว์กวนตีนไอ้เหี้ย ขับเร็วๆดิ แป้งแป้งแป้งตายไปไส้สัตว์ไก่ เออเออเออ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์เฮลิคอปเตอร์หน้าหน้าหน้า ไอ้สัตว์ เฮ้ย ยิงไก่ดีกว่า อืม ไก่หลับไป โอ้ลุงลุงลุงรอด้วยดิลุง ฟูฟูมันเว้ยสัตว์ ภารกิจนี้มันชิบหายเลยโอ้ย โอ้ บ้า เร็ววิว เย้อัดเต็มที่เลยโว้ย อัดไป ว้าว บ้าอุ้ยสัตว์ เหี้ยอุตส่าห์ข้ามได้แล้วไอ้สัตว์กวนตีนนี้ ไอ้เหี้ยกูอุตส่าห์ข้ามได้แล้วไอ้สัตว์ ยิงแม่งเลยยิงลุงไอ้สัตว์ เฮ้ยเหี้ยมึงอย่าขับมือเดียวดิ โอ้ยมาไอ้สัตว์โอ้ ฟุบ กูจอบ นี่เท่สัตว์ เฮียเท่สัตว์ แม่งยิงพวกเดียวกันนี่สัตว์อืม บ้า จบภารกิจที่สองนะครับภารกิจที่สามก็อ่าเรื่อยๆนะครับ ออกมาเหมือนก้อนขี้นะครับอ่า นะครับเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับอ่าครับใครที่ติดตามก็ขอบคุณมากนะครับ